ขนมทองเอกเป็นขนมไทยโบราณค่ะ เป็นขนมที่สวย ทำไม่ยากค่ะ ส่วนผสมก็จะเป็นไข่แดงแป้งข้าวเจ้าแป้งมันกะทินะคะ แล้วก็น้ำตาล เราก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ มาคนให้ละลายหลังจากนั้นก็เอาไปกวนนะคะ เมื่อได้ที่ เราก็จะทิ้งไว้ให้เย็น เราก็จะนำแป้งที่เรากวนเสร็จนะคะ มาใส่ในพิมพ์ พิมพ์ก็จะมี ลายสวยๆนะคะ จะเป็นรูปดอกไม้รูปหัวใจ ตามสะดวกเลยค่ะนะคะ เมื่อใส่ในพิมพ์เราก็จะเคาะออกมา ได้ตามที่เราต้องการ หลังจากนั้นก็จะ ใช้ทองคำเปลวชิ้นเล็กๆนะคะ มาแปะ บนขนมทองเอก และก็จะนำขนมทองเอกทั้งหมดที่ทำเสร็จเรียบร้อย ไปอบควันเทียนค่ะนะคะ พออบได้สักพักหนึ่ง เราก็จะนำขนมทองเอกมาใส่กระทงนะคะ กระทงที่ใช้ก็เป็นกระทงใบเตยค่ะ กระทงใบเตยหอมๆกับขนมทองเอกสวยๆเข้ากันดีค่ะ เป็นขนมทองเอกที่สวยงามน่ารับประทานนะคะ ความหมายของขนมทองเอกก็คือ การเป็นที่หนึ่งนะคะ ใช้ในงานมงคลต่างๆนะคะ ไม่เพียงแต่สวย ไม่เพียงแต่หอม ยังมีความอร่อยด้วยนะคะ จัดใส่กระทงใบเตยสวยๆนะคะ เสร็จเรียบร้อย ขนมทองเอก ขนมมงคลค่ะ